ทำต่อแล้วนะครับเพราะว่า ผมก็ ไม่ได้มาคนเดียวเนี่ยพี่ๆนะ พาผู้ช่วยมาด้วยวันนี้ จะให้เขาช่วยผมจับ นะครับเพราะว่ามันจับคนเดียวมัน ขึ้นขึ้นลงลงทั้งค่าที่เหนื่อยมากเลยพี่ ก็เลยจะให้ เพิ่มมาช่วยครับผมก็ตัดเพิ่มตัดไม้เพิ่ม14-15 ล้านครับเมื่อกี้ ดูเมื่อวานเนี่ยดู แต่ต่อย เมื่อกี้ก็โดยทีหนึ่งตรงหัวเนี่ยพี่เต็นเยอะมาก แต่อยู่นะครับ เมื่อคืนเนี่ยตาเนี่ยบวมเจ็บมากเลยมันปวดยังไงไม่รู้มี มันมี เขาเรียกว่าอะไรกันนะ พิษเหรอ นะครับพี่โอ้โหอย่าอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่หายไปไหนเลยนะพี่เปียบตีเนี่ย ลามไปเลยไปเถอะเลยเนี่ย ใช่ไหมพี่เนี่ย โอ้เยอะ เยอะมาก เมื่อวาน มาต่อยผมทีหนึ่ง เมื่อคืนนี้นอนแทบไม่หลับครับ ปวดมากตอนนี้ก็ สำหรับวันนี้ <laughs> เอาผู้ช่วยมาด้วยนะครับทำคนเดียวมันต้องขึ้นขึ้นลงลงมันเหนื่อยมากเลยพี่ โอ้ ก็จะได้แต่ละ ลำเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยพี่ ในป่าเนี่ยก็โดนต่อยมาอะไรมา ได้แผลมา สารพัดบอกไม่ถูกเลยนะครับโอเค ผมจะบอกลองประกอบดูว่าจะสวยอย่างกับ ของพี่อายุหรือเปล่า
那就说接去了快来，我吹
เดี๋ยวช่วยด้วย
我吹就吹进了哇，那多我坏，我坏我你，
เออ
พอดูแล ว่าแล้วเนี่ยดูตัวอาคารก็
เนี่ยก่อนเนี่ยผมจะ
จะ换那把一路了，他人过了吧？
ได้ ไปดิ
ที่ไกลๆเลยอยู่ก็ ลี ตาดีมาทัก เอาให้จำนวนก็ได้พานี่
มือยะ
มันก็ไปเข้ามา
ก่อนเนี่ยผมกลัวอะไรขึ้นมา
他ใหญ่他ใหญ่
เอ้ย ให้ผู้ช่วยผมช่วยผมนะ ไอ้ไม้เนี่ยผมก็ เอาเรียกว่ายังไง ผมผ่าไม่ถูกต้องให้ ผู้ช่วยผมทำนะ พอดีมีผู้ช่วยทำได้ทำเบอยู่นี่หน่อย
เหลือฝ้า
ไม่ได้ผ่านะครับ ไปผ่าใส่
ทอดเด่นนั่นเอาทอด มาที่คอว่ะ มาคอเนี่ยไฟบ้านเรามาที่คอ เอาบอกว่าโอ้เบาๆเลย ที่บอกออกก็บอกโอ้เบาเลยสิ ได้
บอกว่า
ฮะ
มีเยอะแล้วก็ แข่งสุดท้าย
นั่นในบละ ที่ซอยซะ ดิบอกอันที่เวยอันที่มันที่ใส่ก็ทำ อ๋อ เอาว่านี่มันก็แบบ อะไรได้ ได้ ขอบ ง่าย เนี่ยนะอยู่ก็แล้วอยู่ก็เบียน อยู่มัวตัวอุบเลยที่กันเนี่ยเป็นยอคืออ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือผ่าป้าแล้วก็ปูนะครับ
มาเลย โอ้โหแห้ง
โอ้โห จีไป ชุดเลย นี่ครับเชียร์ ผมก็ตัดไม้ได้หลายท่อนอยู่ครับ1 2 3 4 5 6 7 7ท่อนนะครับ7ท่อนแล้วผมจะ ผ่าข้างบนนะ เหนื่อยมาก นะครับ วันนี้ก็ ตัดมา จะประกอบให้เสร็จนะตั้งใจว่า จะประกอบให้เสร็จป่ะเรารู้ว่ามันจะเสร็จหรือเปล่านะด้วยนะ เล่นค่ะ รู้ทุเรศไป โอ้โหผู้ช่วยมันนอนสบายเลยเนี่ย วันนี้นะครับพี่ๆทำมันทั้งวันเลยนะครับ ไม่ได้ทำคนเดียวนะ พาผู้ช่วยมันทำด้วย ให้ผู้ช่วยมาช่วยผมด้วยนะวันนี้ทำทั้งวันเลยได้ประมาณนี้นะดูนะ ดูนี่ เพราะว่า ทำคนเดียวก็ได้ประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆนะอันนี้ไอ้มันจะเป็นตอนค้านนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะทีนะเพราะว่าจะมีใช้ข้อบนอีกนะครับยังไม่ได้ทำแต่ว่าแค่ปูพื้น
คิดว่าสบายเลย
ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย อันนี้มันราคาแข็งแรงมากเลยพี่ นอนได้ก็10 คน20 คนเนี่ยมันนอนได้เลย นี่สบายเลยเนี่ย
ไม่ใช่คน
ไม่โย่เลยนะครับ แล้วมากับผู้ช่วยพวกนี้ผู้ช่วยมันนอนสบายเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยพี่ ก็สำหรับวันนี้ว่า ถ้าผู้พอพับพอกับสักพันถ้าผู้จะเสริม ทำบันไดก็ทำข้างๆนี้หน่อยนะครับทำเตาอะนะก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันหรือทำเตานะ หน้าเตามันทำตรงนี้นะครับเปรียบที่นะ ว่าตรงนี้ทำกับข้าวนะครับตรงนี้ทำไว้เตาแล้วก็ทำกับข้าวบริเวณนี้แล้วก็ถ้า พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งใหม่รอบนึงก็ผมจะเสริมข้างในหน่อย ระเบียงนะเรียกว่าแล้วก็ต่อน้ำให้เข้ามานี่ แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ได้เอาเข้ามาด้วย หิวเข้ามาเลย สูงน่าจะประมาณ3 เมตรนะพี่นะ ไม่สูงเท่าไหร่หรอกถ้าตกลงไปก็ หน้าขาจะหัก นะแต่ตายไม่ตายแล้วครับ เหนื่อยก็เพื่อถ้าให้เหนื่อยก็ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เอาแบนรวมหมดแล้ว วันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะด้วยนะต้องมาทำต่อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ ต้องมาทำใช้เนี่ยก็เรียนไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็เสร็จแล้วอยู่ได้นอนได้เลยไม่โยกครับ มันแข็งแรงนอนได้ ขึ้นได้อยู่ประมาณน่า4-5 คนนะพี่ๆนะ สบายเลย มันไม่ร่วนนะเอาตะปูห้ามาตีด้วย ที่เหลือก็ผมใช้ไอ้พวกนี้นะ ผมกลัวมันไม่อยู่ไงผมก็เลยเอาตะปูมาตีด้วย ไป ตอนนี้นะครับพี่ๆก็ได้เวลา ที่ผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่ามาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ทำกับสองคนนะ
กินข้าวไม่ไหว
คนเลยผู้ช่วยผู้หิวข้าวมากเลยขับว่าไม่ไหวแล้ว ผมก็ไม่ไหวแล้วจริงๆนะพี่ นะ ก็ได้ประมาณนี้2 วันนะวันแรกก็มา ตัดมาดูที่นะครับมาดูพื้นที่แล้วก็ วันที่ แล้วก็ตัดอุปกรณ์ไว้นะครับผมก็ตาไอ้ไม้พวกเนี้ยวันนี้ก็ผมมาเสริม มาประกอบนะครับ ผมไม่เคยจุดทูปดูนะทรมากขออภัยพี่ FC ด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับเราดูไว้ EP 3นะพี่ๆนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่า หิวข้าวมากเลยพี่ๆไม่ได้เอาเข้ามาไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอาแต่น้ำมานะครับก็ได้ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็ถ้าผมมาก็ผมจะ ตัดทำละไข่เล็กๆน้อยบันไดยังไม่ได้ทำนะครับ บันไดก็ผมยังไม่ได้ทำอันเดียว บันไดแรกนะครับผมจะทำบันไดสองขั้นตอนนะครับในบันไดที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะทำบันไดขึ้นอีกตรงนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ทำไอ้ระเบียงตรงนี้หน่อย ก็ยังไม่เสร็จเราดู EP ที่3นะพี่นะ